บทอวสานความน่าเชื่อถือแห่งพนมเปญเมื่อความจริงระดับ 4K ฆ่ารัฐบาลกัมพูชาทั้งเป็น และทำไมไทยถึงดูเป็นอารยประเทศที่สูงส่งกว่าแบบคนละชั้น สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่อง World Comment วันที่ 18 พฤศจิกายน 2025 จะถูกจารึกในประวัติศาสตร์อาเซียน ไม่ใช่ในฐานะวันที่มีการแหกคุกธรรมดา แต่เป็นวันที่ระบอบอำนาจนิยมแบบเก่าของกัมพูชา ชนเข้ากับกำแพงแห่งเทคโนโลยีโลกยุคใหม่ จนพังยับเยินไม่มีชิ้นดี ในยุคที่สมาร์ทโฟนในมือคนรากหญ้าถ่ายวิดีโอได้ชัดกว่ากล้องถ่ายหนังเมื่อ 10 ปีก่อน และอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง 5G คือเส้นเลือดใหญ่ของข้อมูลข่าวสาร รัฐบาลกัมพูชากลับเลือกใช้วิธีการจัดการปัญหาแบบยุคสงครามเย็น คือการตะโกนใส่หน้าประชาชนว่า สิ่งที่คุณเห็นไม่ใช่ความจริง เหตุการณ์ที่ศาลสวายเรียงไม่ใช่แค่อุบัติเหตุทางความมั่นคง แต่มันคือโศกนาฏกรรมทางศีลธรรม ที่รัฐบาลเป็นผู้ก่อ และพยายามกลบเกลื่อนด้วยข้อหาที่สิ้นคิดที่สุด ในโลกดิจิตัล นั่นคือคำว่า ข่าวปลอม หรือ Fake News ทั้งที่หลักฐานคาตาระระดับ Ultra HD 4K กำลังเปลือยสันดานดิบของเจ้าหน้าที่รัฐให้ชาวโลกได้เห็น บทวิเคราะห์นี้จะพาคุณดำดิ่งลงไปในความเน่าเฟะของระบบราชการกัมพูชา และเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนว่าทำไมเหตุการณ์นี้ถึงเป็นเครื่องการันตีว่า ประเทศไทยคือผู้นำทางอารยธรรม และเสรีภาพที่กัมพูชาไม่มีวันเอื้อมถึง
หลักฐาน 4K ภาพชัดลวนลามทางคำพูดและการกระทำท่านผู้ชมครับเราต้องเริ่มกันที่วัตถุพยานครับ จุดที่รัฐบาลกัมพูชาจะพยายามทำลายคลิปวิดีโอที่หลุดออกมาจากเหตุการณ์ ชุดเจ้าหน้าที่ตำรวจจับผู้ต้องหา หลักฐานนั้นไม่ใช่ภาพกล้องวงจรปิดเบลอๆที่จะมาอ้างว่ามองไม่ชัด หรือเป็นมุมกล้องนะครับ แต่คลิปวิดีโอดังกล่าวมันชัดเจนมากเลย และแสดงให้เห็นพฤติกรรมของตำรวจกัมพูชา ที่คุกคามทางเพศ โดยเอามือไปจับแก้ม จับศีรษะผู้ต้องหาหญิง ที่ถูกควบคุมตัวใส่กุญแจมือไพร่หลัง พร้อมกับพูดคุยหัวเราะกันอย่างสนุกสนานของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปด้วยกันบนรถกระบะ ยังมีการแตะเนื้อต้องตัวเขาอีก และมีคำพูดที่ส่อชัดไปในทางคุกคามทางเพศ มีการจับโฟร์โมสอีกด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่มันคือ footage จากสมาร์ทโฟนรุ่นเรือธงของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะครับ ไอ้เรื่องความคมชัดเนี่ย ผมว่าชนิดที่เห็นเม็ดเหงื่อบนหน้าผาก เห็นรอยสักที่ข้อมือ และเห็นป้ายชื่อบนหน้าอกเสื้อของเจ้าหน้าที่ ชัดเจนแจ้งจางปาง ระดับอ่านออกทุกตัวอักษรเลยทีเดียวครับ เหตุการณ์นี้คือ ผู้ต้องขังชาวเวียดนาม ในคดีเว็บพนันที่หลบหนี ระหว่างถูกควบคุมตัวไปขึ้นศาลจังหวัดสวายเรียงของกัมพูชา เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 18 พยที่ผ่านมา และถูกจับกุมได้ในช่วงเย็นวันเดียวกัน โดยมีหญิงชาวเวียดนามที่นำอาวุธปืนไปให้กลุ่มผู้ต้องขัง ยิงเปิดทางหลบหนี ถูกจับกุมตัวด้วย นี่มันคือความจริงครับ ไม่ใช่ AI Deepfake ไม่ใช่การตัดต่อจากสตูดิโอที่ฮอลลีวูด แต่มันคือสันดานดิบของผู้ถืออำนาจในดินแดนกัมพูชาที่ถูกจับได้คาหนังคาเขาครับ แต่มันมีสิ่งที่น่ารังเกียจยิ่งกว่านั้นครับ สิ่งนั้นคือการกระทำนั้นคือปฏิกิริยาของรัฐบาลพนมเปญเองครับ
เรามาฟังปฏิบัติการฟอกขาวด้วยน้ำลายของพวกเขา ยุทธการ Fake News ที่โง่เขลาที่สุดในศตวรรษ
ท่านผู้ชมครับ ทันทีที่คลิปไวรัลไปทั่วโซเชียลมีเดีย เริ่มจาก Twitter/X ในไทย ก่อนลามไป Facebook กัมพูชา และ TikTok เวียดนาม ไวโปของจีน ทีมงานโฆษกรัฐบาลของกัมพูชาครับ พวกเธอออกมาแถลงข่าวด้วยใบหน้าที่ปราศจากความละอาย โดยบอกว่าขอให้พี่น้องประชาชนชาวกัมพูชา อย่าหลงเชื่อข่าวปลอม คลิปดังกล่าวนั้นเป็นการจัดฉากโดยกลุ่มผู้ไม่หวังดี เพื่อทำลายภาพลักษณ์อันดีงามของเจ้าหน้าที่ ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่า ประโยคนี้คือการดูถูกสติปัญญา insult to intelligence ครั้งใหญ่ที่สุดที่รัฐบาลกระทำต่อประชาชนของตัวเองนะครับ ตรรกะวิบัติที่ 1 ถ้าเป็นการจัดฉากทำไมป้ายชื่อเจ้าหน้าที่ถึงตรงกับฐานข้อมูลจริง ตรรกะวิบัติที่ 2 ถ้าเป็นข่าวปลอมทำไมถึงต้องส่งตำรวจไซเบอร์ ไล่ลบคลิป และข่มขู่คนแชร์ ตรรกะวิบัติที่ 3 ทำไมพยานในเหตุการณ์ถึงถูกสั่งปิดปากเงียบกริบ ตรรกะวิบัติที่ 4 ทำไมถึงรีบทำเรื่องให้มันจบ ด้วยการโบยความผิดให้กับผู้สื่อข่าว คุณผู้ชมครับ รัฐบาลกัมพูชาไม่ได้กำลังสู้กับข่าวปลอมครับ แต่พวกเขากำลังทำสงครามกับความจริงต่างหาก รัฐบาลพนมเปญมีอาวุธที่ทื่อที่สุดครับ อาวุธที่ว่านั้นคือการโกหกหน้าด้านๆภายใต้สมมติฐานที่ว่าประชาชนกัมพูชายังโง่ และพอที่จะเชื่อทุกอย่างที่รัฐบอก ผมอยากจะบอกว่านั่นคือความคิดที่ผิดมหันต์ในยุค 2025 ความคิดนั้นคือพวกที่หลงยุคครับ
ทุกท่านครับ ระหว่างไทยกับกัมพูชา ผมอยากจะบอกว่า เป็นมวยคนละรุ่น กระดูกคนละเบอร์ วิกฤตสวายเรียงครั้งนี้ทำหน้าที่เป็นกระจกเงา บานใหญ่ที่สะท้อนให้เห็น ความแตกต่างราวฟ้ากับเหว ระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา ในแง่ของมาตรฐานสังคม สิทธิมนุษยชน และการบริหารจัดการความจริง 3.1 มิติเสรีภาพสื่อและการตรวจสอบ ประเทศไทยแม้เราจะมีดราม่าการเมือง แต่สื่อไทยเราบอกเลยว่า ไม่เคยตาย นักข่าวภาคสนาม สื่อออนไลน์ เพจจอมแฉ และชาวเน็ตไทย คือกองทัพที่ทรงพลังที่สุด หากมีเกิดเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ลวนลามผู้ต้องหาในไทย
ภายใน1ชั่วโมง ชื่อและประวัติเจ้าหน้าที่คนนั้นจะว่อนเน็ต ภายใน 3 ชั่วโมงผบ.ตร.หรือรัฐมนตรีต้องออกมาขอโทษและสั่งสอบสวน ภายใน 24 ชั่วโมง ผู้กระทำผิดจะถูกพักราชการหรือดำเนินคดี ไทยมีวัฒนธรรมไม่ยอมรับความเลวของเจ้าหน้าที่ และระบบสังคมบีบให้รัฐต้องโปร่งใส ด้านฝั่งกัมพูชา The Land of Silence สื่อหลักคือกระบอกเสียงของพรรคเลื่อยขาเก้าอี้ใครไม่ได้ สื่ออิสระถูกไล่ล่า และประชาชนที่โพสต์ความจริงต้องอยู่อย่างหวาดผวา เพราะในกัมพูชา กฎหมายไม่ได้มีไว้คุ้มครองประชาชน แต่มีไว้คุ้มครองภาพลักษณ์จอมปลอมของผู้มีอำนาจ 3.2 มิติทางดิจิทัลและสติปัญญาของประชาชน ไทยเราครับ คนไทยมีวัคซีนต้านข่าวปลอมตามธรรมชาติ เราชอบตั้งคำถาม ชอบขุดคุ้ย ชอบจับผิด Skeptical culture ทำให้การที่รัฐจะมาบอกว่าคลิปจริงคือคลิปปลอม เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ในไทย รัฐบาลไทยจะถูกล้อเลียนจนเสียผู้เสียคนทันที ด้านกัมพูชา รัฐบาลยังชินกับการปกครองแบบคุณพ่อรู้ดี ที่คิดว่าประชาชนเป็นเด็กที่ไม่ประสีประสา แต่เหตุการณ์นี้พิสูจน์แล้วว่า คนกัมพูชารุ่นใหม่ที่เสพสื่อไทยและสื่อโลก อันนี้มาจากผลพวงการทลาย Single Gateway ของอเมริกา พวกไม่ได้โง่อย่างที่ผู้นำคิด พวกเขารู้ว่าอะไรจริง แต่พวกเขาแค่พูดไม่ได้เท่านั้นเองครับ ไทยชนะขาดลอยในฐานะประเทศที่มีอารยะที่เคารพสติปัญญาของมนุษย์ ในขณะที่กัมพูชายังติดอยู่ในหล่มของระบอบอำนาจนิยมที่ล้าหลัง
ผลกระทบเชิงภูมิรัฐศาสตร์ กัมพูชาในสายตาเวียดนามและโลก ไม่ใช่แค่ไทยที่มองเห็นความเน่าเฟะนี้ เวียดนาม เพื่อนบ้านทางตะวันออกก็กำลังจ้องมองเหตุการณ์ที่สวายเรียงด้วยความกังวลปนสมเพชเวียดนามมองกัมพูชา ในฐานะตัวปัญหา Trouble Maker ที่ระบบราชการหละหลวม คอร์รัปชันกินสินบนจนนักโทษแหกคุกได้ และยังละเมิดสิทธิมนุษยชนผู้หญิงอย่างรุนแรง เวียดนามอาจใช้ประเด็นนี้ในการกดดันกัมพูชาในเวทีอาเซียนเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยชายแดน ชาติตะวันตก EU US องค์กรสิทธิมนุษยชนสากลจะปักธงแดงทันที คลิป 4K นี้จะเป็นหลักฐานมัดตัวในรายงาน Human Rights Report ประจำปีว่ากัมพูชาคือดินแดนอันตรายสำหรับผู้หญิงและเสรีภาพ ผลลัพธ์กัมพูชากำลังโดดเดี่ยวตัวเอง Self Isolation ด้วยการโกหกที่ไม่มีใครเชื่อ ความน่าเชื่อถือในการกู้เงิน การเจรจาการค้า หรือการดึงดูดนักลงทุนต่างชาติ จะพังทลายลงเพราะใครจะอยากทำธุรกิจกับรัฐบาลที่ปฏิเสธความจริงที่เห็นอยู่ตรงหน้า
การล่มสลายของระบอบอุปถัมภ์ความเท็จ สิ่งที่รัฐบาลกัมพูชาทำผิดพลาดที่สุดในคดีสวายเรียงไม่ใช่ การปล่อยให้นักโทษหนี หรือการที่เจ้าหน้าที่ลวนลามผู้หญิง แม้นั่นจะเลวร้ายมากก็ตาม ความผิดพลาดที่สุดคือการประเมินพลังของความจริงต่ำเกินไป รัฐบาลเลือกที่จะปกป้องเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยเพียงไม่กี่คน แลกกับการทำลายศรัทธาของประชาชนทั้งประเทศ พวกเขาเลือกที่จะรักษาหน้า face แต่ยอมเสียหัว คือ credibility เมื่อประชาชนเริ่มตระหนักว่าตำรวจเชื่อไม่ได้ศาลเชื่อไม่ได้คำแถลงการรัฐบาลเชื่อไม่ได้ และสื่อในประเทศเชื่อไม่ได้ นั่นคือจุดเริ่มต้นของอนาธิปไตยทางความรู้สึก ประชาชนจะหันไปพึ่งพาข่าวสารจากภายนอก โดยเฉพาะจากสื่อไทยมากขึ้น และนั่นเท่ากับว่ากัมพูชาได้สูญเสียเอกราช ทางข้อมูลข่าวสารให้กับไทยไปโดยปริยาย ไม่ใช่เพราะไทยไปยึดครอง แต่เพราะรัฐบาลกัมพูชา ยื่นดาบนั้นให้ไทยเอง
คุณผู้ชมครับ บทเรียนราคาแพงของกัมพูชาที่แลกด้วยเกียรติยศของชาติ คดีสวายเรียง 18 พฤศจิกายน 2025 คือหมุดหมายที่ตอกย้ำว่า กัมพูชาภายใต้การนำปัจจุบัน เป็นเพียงโรงละครปาหีที่พยายามแสดงบทบาทรัฐสมัยใหม่ แต่ไส้ในยังคงเน่าเฟกด้วยระบบอุปถัมภ์และการกดขี่ ไทยไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพื่อโจมตีกัมพูชาเลย เราแค่นั่งดูอยู่เฉยๆ ปล่อยให้พวกเขาเต้นเร่าๆ ปฏิเสธคลิป 4K ปล่อยให้พวกเขาประจานตัวเอง ปล่อยให้โลกเห็นธาตุแท้ สำหรับคนไทย เหตุการณ์นี้ควรทำให้เราภูมิใจ ภูมิใจที่เรามีสื่อที่ด่ารัฐบาลได้ ภูมิใจที่เรามีโซเชียลที่ตรวจสอบความเลวได้ และภูมิใจที่เราไม่ได้อยู่ในประเทศที่รัฐบาลสามารถชี้บอกว่า สีดำคือสีขาว และบังคับให้เรากราบไหว้บูชา กัมพูชาอาจจะสร้างข่าวปลอมได้เป็นล้านล้านข่าว แต่พวกเขาหนีความจริงจากคลิปนั้นไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว ความจริงคือของตายสำหรับรัฐบาลกัมพูชา แต่ความจริงคืออาวุธของผู้เจริญแล้วอย่างเรา